ปตท.เชิญชวนทุกคนนะคะร่วมใจการประหยัดการใช้พลังงานช่วยลดค่าไฟฟ้าภายใต้สถานการณ์ความตึงเครียดทั่วโลกค่ะเศรษฐกิจหลายประเทศเริ่มฟื้นตัวการเข้าสู่ฤดูร้อนที่ส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นค่ะ สืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดในหลายภูมิภาคทั่วโลกเศรษฐกิจในหลายประเทศเริ่มฟื้นตัวและกำลังเข้าสู่ฤดูร้อนส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วปตท.จึงขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมใจกันประหยัดการใช้พลังงานซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบนะคะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนอย่างเช่นเริ่มกับไอเทมใกล้ตัวที่มีทุกบ้านคือหลอดไฟโดยในพื้นที่ที่ต้องการความสว่างของไฟฟ้ามากควรใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์เพราะว่าเป็นหลอดที่ประหยัดพลังงานและให้ความสว่างมากกว่าหลอดไฟปกติถึง 5 เท่าส่วนในพื้นที่นอกอาคารควรเลือกใช้หลอดไฟนะคะไอโซเดียมและหลอดไอปลอดเพราะว่ามีปริมาณแสงสว่างต่อวัตต์สูงกว่าหลอดชนิดอื่นๆทำให้ไม่ต้องเปิดไฟหลายดวงทั้งนี้สามารถเลือกวิธีการประหยัดไฟฟ้าได้หลายรูปแบบด้วยค่ะอย่างเช่นการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 ติดตั้งเซ็นเซอร์เปิดปิดสวิตช์ไฟและวิธีอื่นๆในช่องทาง Line TT Group นะคะเพียงแค่ทำตามแนวทางประหยัดพลังงานของก๊อตจิก็จะสามารถช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าในครัวเรือนได้แล้วค่ะ